กัดครับ อยู่ไหมครับ อยู่ครับ มันค้างกิ่งไม้นะครับ เลยต้องวัดแรงนะครับ ไซส์ใหญ่เมื่อกี้ได้มุมนี้นะครับ นี่ครับ กัดตรงนี้นะครับ กัดครับผม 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 ลูกมีไซส์ครับตอนนี้ อยู่ครับ โอ้โห มีไซส์ครับ โอ้ เป็นโลเลย กัดครับ กัดแล้วครับ กัดครับ กัดครับตัวนี้ ว่าแล้วครับ มีไซส์อยู่นะตัวนี้ กัดครับผม กัดแล้วครับ อยู่ครับ ยกเลย พอดี
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
ครับ ก็สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมน้าเด่นนะครับ วันนี้จะพามาตกปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ตีปลาช่อน วันนี้เอาคันมาสองคันนะครับ วันนี้จะตีกบยางผิวน้ำกับตีปลายางใต้น้ำนะครับ ตีแบบเท็กซัสนะครับ วันนี้ก็มาหมายเป็นนี่ครับ เป็นคลองเล็กๆนะครับ คลองเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งมากนะครับ รอบก่อนมาน้ำล้นนะครับ น้ำแดงล้นเกือบล้นเลยนะครับ ตีไม่ได้ครับ ตอนนั้นก็กลับ วันนี้เลยว่าลองกลับมาดูอีกทีนะครับ ตอนนี้แห้งมากครับ น้ำตื้นมากครับ ประมาณฝ่ามือครับ ประมาณแค่ฝ่ามือเองนะครับ น้ำความลึกนะครับ เดี๋ยวมาตามกันว่าจะมีแต้มให้ชมนะครับ ยังไงก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม มีขยับนะครับเมื่อกี้ มันมีตัวขยับตรงนั้นนะครับ ไม้แรกเองนะครับ เข้าแล้วนะ ครับผม แล้วครับ อยู่ครับ ช่อนป๊อกนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้ พอมีไซส์นี่ พอมีไซส์นะครับ โอ้ เมื่อกี้ว่าซันฟองครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกครับผม พอมีไซส์นะครับ
What the fuck?
พอดี โอ้หลุดพอดีนะครับ หลุดบนฝั่งนะครับ เกือบไม่ได้นะครับนี่โอ้โหพอมีไซส์อยู่นะ หลุดบนฝั่งนะครับ โอ้โห ว่ายกขึ้นนะ ว่าจะยกขึ้นฝั่งเลยนะครับ หลุดพอดีนะ โอ้ ทีนี้ ลืมถุงใส่ปลามาครับ
Nope.
ทำไงครับทีนี้ ใส่ตะกร้าได้ไหมนี่ มาครับแต้มแรกครับ พอย้ายจุดไม้แรกนะครับ กัดเลยนะครับ คิดว่าช่อนป๊อกนะครับเมื่อกี้ นี่พอมีไซส์นะครับนี่ครับ พอมีไซส์นะครับ ลืมเอาถุงใส่ปลามาครับตอนนี้ <laughs> น่าใส่ตะกร้ารถนะครับ ออกมาลืมถุงใส่ปลามาด้วย นะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันต่อครับจะมีแต้มให้ชมอีกนะครับผม ได้ยินเสียงปลาขึ้นตรงนั้นนะครับ เหมือนมีไซส์เลยนะตัวนั้นนะ ลองดูว่าจะกัดไหมครับ ตียากเลยนะ กัดครับผม กัดครับ อยู่ไหมครับอยู่ครับ อยู่ไหมครับอยู่ครับ มันค้างกิ่งไม้นะครับเลยต้องวัดแรงนะครับ ที่มันค้างกิ่งไม้ครับยกเลยครับโอ้มีไซส์พอมีไซส์อยู่นะครับ ประมาณ 2-3 ขีดนะครับ ประมาณ2 ขีด น้ำตื้นๆแบบนี้ ไซส์แบบนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ ได้ผลครับผม นี่แต้มที่3นะครับ เมื่อกี้แต้มที่2ไม่ได้กดกล้องถ่ายนะครับ มันมุม หญ้าอับนะครับเลยไม่ได้ ถ่ายไว้นะครับ นี่ครับผลของการ ลืมเอาถุงใส่ปลามานะครับ ใส่ตะกร้ารถนี่แหละ ผมตามกันต่อครับ น่าจะมี ให้พอได้ลุ้นกันอีกนะครับกัดแบบนี้นะครับ ตีได้แป๊บเดียวเองนะ ช่อนป๊อกครับ ป๊อกก็เอาครับทำปลาเค็มครับ นี่ <laughs> ไซส์ดูไซส์ครับ ดูครับผม ดูไซส์กับด้ามเบ็ดดูดิโอ้ ทำปลาเค็มนะครับเก็บครับ ตรงนี้หากับข้าวก่อนนะ กัดครับผม กัดครับผม กัดครับผมลูกมีไซส์ครับตอนนี้ ไม่เห็นด้วยนะครับ ตอนมันกัดไม่เห็นด้วยนะครับ ยินแต่เสียงนะครับ มีไซส์นะครับตัวนี้ อยู่ไหมครับ สายก็พัน รู้อยู่ไหมนะครับ โอ้เป็นโลเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับมีไซส์นะครับ น้ำตื้นๆนะ มีไซส์ครับ ดูครับ ดูครับ มีไซส์ครับ ว่าทำไมดึงตึงมือนะครับ วิ่งครับ วิ่งสวยเลยครับวันนี้ ขึ้นตรงไหนนี่ ไม่มีหญ้า มุดหญ้าแล้ว ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีไซส์นี้นะ อะไรนะโอ้โห ดูครับ <laughs> โอ้โห ว่ามันกัด วัดทำไมตึงมือจังนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้ไม่คิดว่าจะมีไซส์นี้นะ น้ำตื้นๆนะครับ ยังมีลงเหลือนะครับ ดูครับไซส์นี้ครับ ดูครับโอ้โห ไซส์เกือบโลเลยนะผมว่าประมาณ9 ขีดนะ ครับผม ตึงมือเลยนะครับตัวนี้ ดู ครับผมนี่ครับ ไซส์นี้ไม่คิดว่าจะมีนะครับ น้ำตื้นๆนะ ดูครับ เกือบโลนะครับตัวนี้น่าว่ามี 8-9 ขีดได้นะ แต่แตะโลนะ โอ้ ถึงว่าทำไมวัดตึงมือนะครับเมื่อกี้ โอ้ไม่เห็นช็อตกัดด้วยนะเมื่อกี้มันบังนี่ครับ มันบังพุ่มนี้นะ ตีไปตรงนู้นนะครับเมื่อกี้ ตีกัดไกลด้วยนะ วัด คิดว่าติดตอเลยเมื่อกี้ทีแรก จริงติดปลานะครับโอ้ ครับผม สุดยอดครับไซส์นี้ ถือว่าใช้ได้ครับ น้ำตื้นๆแต่ว่ามี ไซส์ให้เล่นนะครับ ครับผมยังไงก็ติดตามกันต่อครับเพื่อจะได้แต้มอยู่นะครับผม ครับผม นี่ครับ กบยาง DFA ครับลุยได้ทุกสภาพหมายครับผม หมายลกๆก็ลุยได้นะ
Wow.
ตัวเบ็ด ติดกับเนื้อยางนะครับ กันสวะอย่างดีนะครับ เห็นขยับตรงนู้นนะครับ อาจจะกัดไหมนะครับ นี่ครับไซส์ใหญ่เมื่อกี้ได้มุมนี้นะครับนี่ครับ กัดตรงนี้นะครับ มันต้องมีคู่นะครับไซส์ใหญ่ ต้องมีคู่นะครับ กัดครับ กัดแล้วครับ ชนป๊อกนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ครับ แต้มที่6นะครับ ใช่ไหมครับแต้มที่6ไหม1 2 3 4 5แต้มที่6แล้วครับผม จอนป๊อกนะเก็บก่อนนะครับ โอ้โหครับโอ้หลุด โอ้วัดไม่แรงนะ <laughs> วัดบินเลยตัวนี้ <laughs> จากหลุดตัวนู้นมาลากมากัดข้างๆนี่อีกตัวนึงนะ จันป๊อกนะ ตัวใหญ่ๆไม่ออกมากัดนะครับ แต้มที่7ครับ ลูกป๊อกครับแต้มที่7ครับผม กัดไม่โดนครับ เสียงกัดแรงอยู่นะตัวนี้นะ น่าจะมี 2-3 ขีดได้นะ ขึ้นตามมาครับ ขึ้นตามมาครับแต่ไม่กัดครับผม น่ามีไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์แน่ๆครับตัวนี้ ตามมาแต่ไม่กัดนะครับ โอ้โห เป็นคลื่นมาเลยนะเมื่อกี้ ครับกัดครับตัวนี้ ว่าแล้วครับ มีไซส์อยู่นะตัวนี้ ว้าว ว่าแล้วครับต้องมีไซส์อยู่ คลื่นตามมานะเมื่อกี้ ยกเลยนะครับ เอายากครับ เอายากยกแล้วกัน ยกแล้วครับ ยกร้อยแล้วครับ นี่นะครับไซส์ 2-3 ขีดจริงด้วยนะครับ มันมีเสียงกัด ใหญ่ๆอยู่นะ นี่ครับผม แต้มที่8ครับ ครับ แต้มที่8ไปแล้วครับ นี่ครับ เมื่อกี้ว่าได้ยินเสียงมันกัด เหมือนมีไซส์นะครับมันกัดไม่โดนเมื่อกี้นะ แล้วก็มีคลื่นตามมานะครับว่าต้องมีไซส์แน่นะครับประมาณ 2-3 ขีดจริงๆด้วยครับนี่ครับ ไม่ใช่ป๊อกนะครับ มีคลื่นตามมาเมื่อกี้กัดจริงๆครับ ครับผมนี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ
Nope.
นี่ก็ดูครับ มาตีประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับ เมื่อกี้ลงไปข้างล่างก็มีเข้ามาหว่านแหนะครับ มา ดักข่ายหว่านแหข้างล่างครับน้ำขุ่น ล่องลอยเหมือนเมื่อวานเองนะครับ ปลาไม่กัดก็เลยขึ้นมาข้างบนนะครับ ตีล้อขึ้นมาที่เดิมที่ตีลงไปครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็นี่ครับดูสภาพ ไม่ได้เอาถุงใส่ปลานะครับดูครับ ก็ผูกแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็8แต้มนะครับ นี่ครับผม ยังไงก็ขอบคุณนาๆที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ส่วนนาๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ